ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โอนาน่า คู่เซนเตอร์เอาไงดี ห้า สิ่งที่เอริค เทน ฮากต้องทำหลังเบรกทีมชาติ เปิดการบ้าน ห้า ข้อที่เอริค เทน ฮากจำเป็นต้องนำมาแก้ไขให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังกลับมาจากช่วงพักเบรกโปรแกรมทีมชาติ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งกลับมาเก็บชัยอีกครั้งหลังพลิกกลับมาเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดแบบหืดจับ สองต่อหนึ่ง จากการเหมา สอง ประตูของสกอตต์แม็กโทมิเน อย่างไรก็ตามหากดูฟอร์มโดยรวมของปีศาจแดงแล้ว ยังดูน่าเป็นห่วงพอสมควรในหลายๆเรื่อง ซึ่งในช่วงพักเบรกโปรแกรมทีมชาติ เทนฮากมีเวลาที่จะได้คิดเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง ก่อนที่คิวกลับมาบุกเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ และเขาจำเป็นต้องปรับเปลี่ยน ห้า สิ่งนี้เพื่อที่จะทำให้ทีมกลับมาอยู่ในฟอร์มที่คงเส้นคงวาอีกครั้ง กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ห้า เปลี่ยนบทบาทของแม็กโทมิเน สิ่งแรกที่เทนฮากจำเป็นต้องทำเลยคือการให้โอกาสกับสกอตต์แม็กโทมิเนได้ออกสตาร์ตตัวจริงบ้าง หลังจากมิดฟิลด์จอมบู๊กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจ เพิ่งเป็นฮีโร่เหมาสองประตูพาทีมกลับมาคว้าชัยเหนือเบรนท์ฟอร์ดในเกมลีกนัดล่าสุด นอกจากนี้เทนฮากอาจจำเป็นต้องปรับบทบาทการเล่นให้กับดาวเตะชาวสกอตใหม่ คือการให้นักเตะมีบทบาทในการเล่นเกมรุกอย่างเต็มที่ เหมือนการลงเล่นเกมล่าสุด ซึ่งตลอดช่วงที่ผ่านมาเจ้าตัวถูกวางให้เล่นเป็นกองกลางตัวรับมาโดยตลอด และมันทำให้เขาไม่ได้โชว์ศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ อย่างที่ทราบกันดีว่าแม็กทอมเคยถูกปลุกปั้นมาในฐานะกองหน้าสมัยเล่นให้ทีมเยาวชนของปีศาจแดงมาก่อน ซึ่งมันก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณในการทำประตูของเขามากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในการเล่นให้ทีมชาติสกอตแลนด์ที่ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีทำไปแล้ว หก ประตูในเกมรอบคัดเลือกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการทำประตูของเขาได้อย่างชัดเจน สี่ ถึงเวลาดรอปโอนาน่า อาจเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนักที่จะเห็นเทนฮากจะตัดสินใจยอมกลืนน้ำลายตัวเองด้วยการดรอปอองเดโอนาน่าไว้ที่มานั่งสำรอง แล้วให้โอกาสกับอัลไตบายินเดียนนายด่านมือสองชาวตุรกีลงโชว์ฝีไม้ลายมือบ้าง นายด่านเลือดหมอผีกำลังอยู่ในช่วงความมั่นใจย่ำแย่สุดๆ หลังจากเกมล่าสุดกับเบรนท์ฟอร์ดโชว์ข้อผิดพลาดให้เห็นอีกครั้ง ทั้งที่ทำให้ทีมเสียประตูแบบง่ายๆ และทำให้ทีมตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีช่วยผีแดงเก็บคลีนชีทได้แค่ สอง เกมจากทุกรายการในซีซั่นนี้เท่านั้น แบ่งเป็นพรีเมียร์ลีก หนึ่ง นัดและลีกคัพอีก หนึ่ง นัด พร้อมโดนคู่แข่งกระซวกประตูเป็นว่าเล่น ซึ่งมันถึงเวลาแล้วที่เทนฮากอาจจำเป็นต้องยอมดรอปโอนาน่าเพื่อผลงานโดยรวมของทีม สาม จับแรชฟอร์ดนั่งสำรอง พูดถึงเกมรับไปแล้วหากขยับขึ้นมาดูในเกมรุก คนที่ประสบปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นมากที่สุดคือมาร์คัส แรชฟอร์ดที่ฟอร์ม drop ลงไปอย่างน่าใจหายในฤดูกาลนี้ หลังเพิ่งทำไปแค่ประตูเดียวเท่านั้น ความมั่นใจของดาวเตะทีมชาติอังกฤษส่งผลต่อฟอร์มการเล่นอย่างชัดเจน เขามักจะตัดสินใจผิดพลาดอยู่บ่อยครั้งในการขึ้นเกมริมเส้น ซึ่งจุดนี้ทำให้การส่งอาเลฮันโด กานาโชลงเล่นแทน ดูจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย สอง กาเซมิโร่ต้องนั่งบ้าง อีกหนึ่งแข้งตัวหลักที่ฟอร์ม drop ลงไปในซีซั่นนี้ก็คือกาเซมิโร่ที่ผลงานสวนทางจากในซีซั่นก่อนอย่างสิ้นเชิง และเทนฮากอาจต้องพักดาวเตะชาวบราซิลบ้าง อาจเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพื่อให้เขาเรียกความมั่นใจกลับคืนมา การได้ตัวโซเฟียนอัมราบัตมาร่วมทีมทำให้สามารถลงเล่นแทนตำแหน่งของกาเซมิโร่ได้ทันที หนึ่ง คู่เซนเตอร์ใครดี หลังจากลิซานโดร มาร์ติเนซมีอาการบาดเจ็บต้องพักยาวตลอดปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้คู่เซนเตอร์ของแมนยูเกิดความไม่ลงตัวอีกครั้ง หากราฟาแอล วารานหายเจ็บกลับมาต้องรอดูว่าเทนฮากจะเลือกใช้ใครลงมาจับคู่ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาจอห์นนี่อีแวนส์ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีความนิ่งและสามารถยืนระยะได้ดี หรือจะใช้แฮร์รี่แม็กควายที่เพิ่งทำแอสซิสต์ได้ลงตัวจริงต่อไป ตัวละครลับโผล่โรมาโนปูดชื่อสี่กองหลังเป้าหมายแมนยู ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพิ่มกอนซาโล อินาซิโอ ปราการหลังชาวโปรตุเกสของสปอร์ติ้งลิสบอนเข้ามาอยู่ในลิสต์รายชื่อเซนเตอร์แบ็กที่ต้องการดึงมาเสริมทัพ แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าเตรียมที่จะดึงเซนเตอร์แบ็กคนใหม่มาร่วมทีมในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้หลังสองแกนหลักอย่างราฟาแอล วารานกับลิซานโดร มาร์ติเนซพร้อมใจกันเจอปัญหาบาดเจ็บรุมเร้า ก่อนหน้านี้เหยี่ยวข่าวคนดังรายงานว่าแมนยูไนเต็ดตามให้ความสนใจทั้งอันโตนิโอซินวาของเบนฟิก้า ชองแคลร์โตเดโบของนิสและเอ็ดมอนด์แทปโซบาของไบเออร์เลเวอร์เซนก่อนที่ล่าสุดจะเพิ่มอินาซิโอวัย ยี่สิบสอง ปีเข้าไปด้วย โรมาโนทวิตข้อความลง X เมื่อวันอังคารที่ สิบ ตุลาคมว่าเข้าใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพิ่มกอนซาโล อินาซิโอเข้าไป อยู่ในลิสต์รายชื่อเซนเตอร์แบ็กที่ตอนนี้กำลังจับตามองและตามดูฟอร์ม ขณะที่อันโตนิโอซินวา ชองแคลร์โตเดโบและเอ็ดมอนด์แทปโซบายังคงอยู่ในลิสต์เวลานี้ยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายต้องใช้เวลาขึ้นอยู่กับทักษะของนักเตะรายงานราคาและอื่นๆอีกโรมาโนทิ้งท้าย สองตัวถ่วงอดีตมือขวาอเล็กเฟอร์กูสันชี้เป้าใครทำแมนยูตกต่ำเรเน่มิลเลสตีนอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดออกโรงชี้มีนักเตะผีแดงสองรายในทีมที่เป็นตัวถ่วงและทำให้สโมสรมีผลงานที่ตกต่ำในซีซั่นนี้ แมนยูไนเต็ดออกสตาร์ทซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างน่าผิดหวัง โดยพวกเขารั้งอันดับ สิบ ของตารางพรีเมียร์ลีกกับการมีแต้มตามหลังสเปอร์ทีมจ่าฝูง แปด แต้ม แถมแพ้ในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม สอง นัดรวด ต่อปัญหาดังกล่าวของเรดเดวิลมิลเลนสตีนอดีตมือขวาของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันยืนยันว่าราฟาเอล วารานกับกาซิมิโร่เป็นสองตัวปัญหาเนื่องจากมีความเชื่องช้าจนไม่อาจเล่นได้ในสไตล์ที่เอริค เทน ฮากต้องการ ชัดเจนว่ายูไนเต็ดมีจุดอ่อน วารานไม่อาจรับมือกับความเร็วของพรีเมียร์ลีกได้ ทุกอย่างดำเนินไปด้วยอัตราความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเป็นปัญหาใหญ่ในแดนกลางเช่นกัน พวกเขาไม่มีพละกำลัง และมันทำให้เกมรับต้องเผชิญกับปัญหา โค้ชวัย ห้าสิบเก้า ปีเอ่ยกับ อี เอส พี เอ็น เมื่อ สิบ ตุลาคม เทนฮากต้องการให้ทีมเล่นเกมกดดันคู่แข่งอย่างต่อเนื่องเหมือนอาแจ็กซ์ แต่เขาไม่มีนักเตะแบบนั้น นักเตะไม่อาจกดดันฝ่ายตรงข้ามได้อย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเช่นกาซิมิโร่ไม่อาจแบกรับมันได้ตลอดเวลา เทนฮากยังมุ่งมั่นที่จะให้ทีมเล่นอย่างที่เขาต้องการ และเขาต้องหาทางจัดการให้ได้ ทางนี้ผีแดงจะลงเล่นเกมต่อไปในพรีเมียร์ลีกหลังพ้นช่วงเบรกเกมทีมชาติ โดยการบุกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เทนฮากผลักดันขายซานโชวันทำลายบรรยากาศทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมปล่อยตัวเจดอน ซานโชในเดือนมกราคมนี้ หากปีกทีมชาติอังกฤษยังคงปฏิเสธที่จะขอโทษเอริค เทนฮาก ตามรายงานของเดลิเมล เทนฮากยืนยันในเจตนารมณ์ของตัวเองโดยซานโชถูกสั่งซ้อมแยกจากทีมชุดใหญ่ ตั้งแต่โพสต์ตอบโต้ผู้เป็นกุนซือ และยังโดนห้ามไม่ให้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกของชุดใหญ่ทั้งหมดอีกด้วย ผลงานที่ไม่ได้มาตรฐานในการฝึกซ้อมและเดินทางมาซ้อมสายอยู่บ่อยๆของซานโชทำให้เทนฮากกังวลว่าอาจส่งผลกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆด้วย แม้ว่าเรื่องดังกล่าวจะถูกปฏิเสธโดยแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับปีกชาวอังกฤษก็ตาม เทนฮากเชื่อว่าทัศนคติของลูกทีมคนอื่นๆในการฝึกซ้อมดีขึ้นตั้งแต่ไม่มีซานโช อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีก็ยังไม่ยอมขอโทษเฮดโค้ชชาวดัตช์ ซึ่งนั่นทำให้อนาคตการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของเขาริบหรี่เต็มที ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ายูเวนตุสอาจยื่นข้อเสนอขอยืมตัวในเดือนมกราคมนี้ โดยมีออปชั่นซื้อขาดหลังจบฤดูกาล ไทเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้หายเจ็บกลับมาช่วยทีมอีกครั้งในช่วงหลังเบรกทีมชาติ มาเลเซียมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นและยังไม่หายเจ็บกลับมาลงเล่นในฤดูกาลนี้ได้เลย แฟนบอลแมนยูไนเต็ดที่ใช้ชื่ออินสตาแกรมว่าจาคอบ underscore แมนยูไนเต็ดได้อัปเดตอาการของแบ็กซ้ายทีมชาติเนเธอร์แลนด์ว่าใกล้จะกลับมาลงสนามเร็วๆนี้ หลังได้พบเจ้าตัวที่ทางเข้าศูนย์ฝึกซ้อมแคริงตัน แฟนผีคนดังกล่าวเขียนแคปชั่นพร้อมโพสต์รูปมาเลเซียว่ามาเลเซียจะกลับมาในอีก สองถึงสาม สัปดาห์นี้ ขณะที่สื่ออังกฤษคาดกันว่าอดีตแข้งเฟเยนูร์ดจะกลับมาได้เต็มทางเพื่อช่วยทัพปีศาจแดงอีกครั้งในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ในฤดูกาลนี้แมนยูไนเต็ดของกุนซือเอริค เทนฮากเจอปัญหาบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนัก โดยเฉพาะตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ลุค ชอว์ก็เดี้ยงเช่นกัน ทำให้หลายนัดในช่วงหลังต้องขยับโซฟิยาน อัมราบัตกองกลางตัวใหม่ไปเล่นแก้ขัด ส่วนนัดล่าสุดให้วิกเตอร์ ลินเดเลิฟลงเล่น แล้วแมนยูล่ะ ลิเวอร์พูลตายยาก สเปอร์จ่าฝูง ความเมามัน แปด นัดแรกพรีเมียร์ลีก ขอขอบคุณบทความจากบอบู ความเมามันของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หลังจากผ่านไป แปด นัด หนึ่ง สเปอร์นำเป็นจ่าฝูง ย้ำอีกครั้งว่าสเปอร์นำเป็นจ่าฝูง มีหนำห้านัดต่อไปคลับไก่จะเจอฟูแล่ม พาเลซ เชลซี วูฟ และวิลล่า ก่อนเผชิญแมนซิตี้ที่อีสต์แลนด์ สอง แชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้พลาดท่าพ่ายแพ้ไปแล้วสองนัด เออร์ลิงฮาแลนด์เริ่มฝืด เควินเดอบรอยน์ไม่อยู่ยาว แต่ก็ยังคงเป็นเต็งหนึ่ง อย่างไรก็ตามยังไม่เคยมีทีมใดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุด สี่ สมัยติดต่อกัน สาม อาร์เซนอลกับสเปอร์เป็นเพียงสองทีมที่ยังไม่เคยแพ้ในฤดูกาลนี้ โดยนี้อาจจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกที่คู่แค้นระดับล้างโคตรแห่งลอนดอนตอนเหนือจะห้ำหั่นเชือดเฉือนแย่งแชมป์กัน ก็เป็นได้ สี่ อย่าลืมว่าพวกพี่ๆมีเกมรุกที่ดุดันและจัดจ้าน แถมบอกโลกว่าฆ่าตายยาก หงแดงเป็นเต็งสองที่ยังไม่เคยแพ้ทีมใด หากไม่เหลือผู้เล่นแค่ เก้า คน และถูกความผิดพลาดของผู้ตัดสินกับ วี เอ อาร์ เล่นงาน ในเกมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม ว่าแล้วขอสนับสนุนให้เริ่มฤดูกาลใหม่ เอ้ย แข่งใหม่ครับ ห้า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สถาปนาตัวเองเป็นทีมระดับบิ๊ก แถมยังเน้นเกมรุกทะลวงไส้ ดูสนุกสนานเหมือนพลพรรคสาลิกาดงในยุคกลาง เก้าสิบ ของเควินคีแกน หก ระดับและมาตรฐานของทีมอย่างไบรตัน แอสตันวิลล่า และเวสต์แฮมก็สูงขึ้น จนสามารถลุ้นท็อปโฟร์ได้เลย เจ็ด เชลซีกลับมาแล้ว หลังจากชนะสองนัดติดต่อกัน โดยกดไปถึงหกดอกเน้นๆ ส่วนแมนเต็ดกลับมาบ้างไม่กลับมาบ้าง เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ แล้วแต่อารมณ์ เวลาแพ้ก็จะสนุกสนานสะใจกันใหญ่ เวลาชนะก็จะดิ้นพล่าน พลางแก้เขินด้วยมุกเดิมๆว่าลุ้นแชมป์เต็มตัว กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ